ถอยจากตัวถอยเองให้มันสุดๆหน่อย เออ ถ้ามัวแต่ตรงจิตมันก็ยังอยู่ลูกนะ ถอยจากตัวถอยเองสุดๆหน่อย เหมือนกับไหม้ก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้นั่นแหละแล้วมันจะไหม้แบบไร้ร่องรอย ไหม้ไม่เอาไหม้สุดๆหน่อยนะ แล้วก็พร้อมกันหมดทุกอย่างสุดๆหน่อย เดี๋ยวต่อไปมันก็หมดความลำบากทางจิตไปเองที่มันลำบากในจิตเพราะมันยังเอาจิตอยู่ มันยังต้องจิตแบบนั้นแบบนี้อยู่มันก็ลำบากเพราะจิตมันอนิจจัง จิตมันทุกขัง จิตอนิจจังจิตทุกขังจิตอนัตตาถ้ายังต้องจิตอยู่มันก็ต้องลำบากอยู่ว่าจิตทุกขัง
Không có thể chỗ tâm được không?
เวลาถอยก็ถอยตัวถอยเองสุดๆ
Nhưng mà lùi thì hãy lùi từ chính cái lùi tận cùng.
แล้วมันจะไม่ใช่อะไรในจิตไปเอง นอกเหนือจิตเป็น
Rồi nó sẽ tự không phải là cái gì trong tâm, nó sẽ vượt ngoài tâm được.
เวลาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันก็จะเนื้อหาเดียวกันนั่น
Mà không lấy cả lấy cả không lấy thì là cốt tủy niết bàn.
เลย ไม่ใช่ตรงจิต
Không phải chỗ tâm,
ไม่ใช่ตรงญาณไม่ใช่ตรงตัวรู้ตัว
không phải chỗ tuệ giác, không phải chỗ thấy biết.
เห็น ตัวรู้ตัวเห็นก็ตรงอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเหมือนเดิม
Không thấy nó đều là vô thường khổ.
มันนอกเหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาได้ยังไง นิพพาน
Làm sao là vượt ngoài vô thường khổ?
ไม่เกี่ยวอนิจจังไม่เกี่ยวกับทุกขัง ไม่ เกี่ยวกับอนัตตา
Niết bàn nó không liên quan với vô thường, không liên quan với khổ.
นะ นิพพานนี่ไม่จัดว่าเป็นอะไรไม่ จัดว่าอนัตตาด้วยไม่จัดว่า
Niết bàn
เป็นอนัตตาไม่จัดว่าเป็นอนิจจังทุกขังอะไรไม่
nó không thuộc là
ไม่จัดว่าเป็นอะไร
nó không thuộc là vô thường khổ.
แต่ตรงอะไรเนี่ยมันยังเป็นอยู่
Nhưng mà ở chỗ
ดังนั้นเวลาถอยก็ถอยจากตัว ถอยเอง
vì thế khi mà lùi thì lùi từ chính cái lùi
เต็ม ที่ ก็สุดๆทุกอย่าง
tận cùng mọi thứ.
นอกในไม่ต้องแบ่ง พร้อมกันไปเลย
Ngoài trong không cần phải phân chia, đồng thời luôn.
ตรัสรู้น่ะพร้อมกันเลย ตัดน่ะพร้อมกัน
Giác ngộ đồng thời luôn, cắt đồng thời luôn.
ถอยจากตัวถอยเองนี่ก็พร้อมกัน เลยนอก
Lùi từ chính cái lùi đồng,
ในไม่ต้องแบ่งนอกแบ่งใน ก็พร้อมกัน
không cần phải chia trong chia ngoài, đồng thời.
แยกไม่ได้ พอไปแยกปั๊บเนี่ยมันจะมีตัวเอาซ้อน
Tách không
ทันที ไอ้ถอยจากตัวถอยเองกับไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่เนื้อหาเดียวกันนะสิ่งเดียวกัน
Là một cốt tủy, là một
เนื้อหาเดียวกัน
là một cốt tủy.
ถอยจากตัวถอยเลยลูกทุกอย่าง ถอยจากตัวถอยเอง
Lùi từ cái lùi cái không lùi từ chính cái lùi,
ไม่เอาตัวไม่เอา เอง
không lấy chính cái không lấy.
ถอยจากไม่ไม่ไม่อย่างนี้
Lùi từ không không không.
ไม่เอาก็ถอยจากเอาถอยจากไม่เอา
Không lấy thì lùi từ lấy từ không lấy.
ถอยจากตัวถอย
Lùi từ chính cái lùi.
ไม่เหลือ
Không dư sót.
มันจะไม่เหลือตัวสมุทัยซ้อน
Không dư sót cái
ใช่ป่ะตัวคอยซ้อนเนี่ย
cái mà đi cố chồng.
ตัณหา ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหากามตัณหาก็ตามทีแต่ก็เป็นตัณหาหมด
Cố chồng. Nó đều là
ตัวคอยเริ่มตัวคอยซ้อน ตัวคอยจะตัวคอย จะตัวคอยจะตัวคอย
cái cố nắm bắt,
จะ
cố nắm bắt, cố nắm bắt,
มันคอยซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นซ้อนอินทรีย์ซ้อนเจตนะซ้อน
cố chồng,
นอกซ้อนใน
chồng căn, chồng giác quan, chồng trong, chồng ngoài,
เห็นไหม คอยซ้อนคอยซ้อนคอย เสี้ยมคอยเสี้ยมคอยเสี้ยม
đi cố chồng vậy, cố chúi, cố chúi, cố
ถอยจากไม่ไม่ไม่เป็นถอยจากตัวถอยเป็นก็หมดหมดตัวเสี้ยมหมดตัวซ้อน มันจะหมดภาวะตัณหาวิภาวะตัณหากามตัณหาตัณหามันจะ หมดทุกอย่าง
Tham ái cố có, tham ái cố
กามตัณหาวิ ภาวะตัณหาภาวะตัณหาหมดเลย แล้วหมดสมุทัย มันจะไม่เป็นสมุทัย
nó sẽ không là nguyên khổ,
สมุทัยคือตัณหานั่นแหละ
nguyên khổ
อุปทานยังเป็นปลายเหตุเลย
ครับ
อุปทานยังเป็นลูกหลาน
ảo tưởng cái cốc vẫn còn là cái đuôi,
สมุทัยเฉยนะ
ครับ
แต่ตัวคลอดพ่อคลอดแม่ สมุทัยคือตัณหาแหละ
cái thượng cổ của
ครับ
ตัวค่อยจะค่อยจะค่อยจะนั่นแหละ
dân
ครับ
nó là
ค่อยเริ่ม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 ค่อยจะค่อยจะค่อยจะ
cố cố
ซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นนะคือโคตรเลย
หลวงพ่อเรียกว่าดับสมุทัยได้
ใช้คำว่าดับไม่ได้อะ
ไม่ได้
Sử dụng cái từ dập tắt đấy là không được,
เออใช้ คำว่าดับเดี๋ยวมันก็จะไปไปดับมันอีก
không
ครับ
แต่ตัวไปดับก็เป็นตัวไม่ดับ ในดับ
thì là
ก็ต้องดับเป็นตัวดับเอง
dập tắt
เออ
ครับ
ต้องใช้ใหม่ ภาษาพอใช้มันเป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นเลย
Cái ngôn ngữ thì sử dụng kiểu gì
เห็นไหม คนจะไปดับไปดับทำไมทำไมทำไมมันกลายไม่ไม่ใช่ดับไปดับ
không phải là
ไปบล็อกอยู่
ครับ
ไประงับอยู่ไปบล็อกอยู่คิดว่า
ครับ
ngưng dập đóng gói,
ดับแต่มันไม่ใช่ ดับ
ครับ
มันเข้าใจผิดกันมาเยอะแยะมากมายไม่ว่า ภาคที่ภาคหยาบ
nó hiểu sai rất là nhiều,
มันก็หมด
ครับครับ
ไม่ใช่แค่มนุษย์เทวดายังเข้าใจ
không phải chỉ con người đâu, kể cả là
ผิดเลย
โอ้
คิดว่าอย่างนั้นคือดับแต่จริง มันดับ
nghĩ rằng như thế là dập tắt,
ดับจริงๆนี่มัน ไม่มี
dập tắt đúng sự nó vẫn có,
ถ้ามันมีการดับมันจะเป็นสภาวะอยู่
dập tắt thì nó vẫn còn lại.
นั่นคำว่ามันไม่เป็นสมุทัยไปซะเองนะเออนิโรธไม่เป็นสมุทัยไปซะเอง มันก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Nghĩa là không cả không cả.
ดังนั้นมันจะมันจะเริ่มค่อยเริ่มค่อยจบเอง
Thế
เลิกคอยเกิดเลิกคอยดับเองใช่ไหมมันมีตัวคอยดับ
cố bắt đầu cố kết
ครับ
cố sinh cố diệt
ไอ้คำว่าดับอย่างเงี้ ย
cái từ dập tắt
มันจะมีตัวคอยดับอีกนะเดี๋ยว
nó vẫn còn có cái
จะลำบาก เลย
cố dập tắt.
นิพพานไม่เกี่ยวกับเกิดไม่เกี่ยวกับดับ
Niết bàn không liên quan với sinh, không liên quan với diệt.
แค่มันไม่เป็นสมุทัยไปเองไม่เป็น
Chỉ mỗi tự không là nhân khổ,
ตัณหา ไปเองครับ เราก็เรียกว่านิโรธ
gọi là Nirodha.
จริงเรียกไปเรียกมาก็เป็นปัญหาหมดในตัวเรียกอะไร
ครับ
Cứ gọi tới gọi lui trở thành
แต่นั้นไม่ต้องไปเรียก มันว่าเป็นอะไร
rồi nó gọi không cần gọi.
เออ นะ
ครับผม
มัวแต่ไปเรียกว่าเป็นนั่นเป็นนี่มันก็เป็นไปทั่ว เลย
Cứ ám ảnh gọi nó là cái này là cái nọ thì
ถ้าไม่เรียกมันก็ไม่เป็นไร
nếu như không gọi nó là cái gì thì nó không phải, không là cái gì.
ครับ
พอบอกถอยตัวถอยเองมันก็ หมดตัวค่อยเริ่มหมดตัวค่อยจบละ
Khi mà nói thì nó đã hết cái cố
มันก็เลิกตัวค่อยเริ่มเลิกตัวค่อยจบไป เอง
nó đã tự hết cái cố bắt đầu, tự
เลิกเป็นสมุทัยไปเอง
tự hết cái
ปกติมันจะไปเริ่มตรงจิตไง
bình thường nó đi bắt đầu
ตัวค่อยเริ่มมันจะไปค่อยไปค่อยซ้อนจิต
cố bắt đầu nó
ตั้งแต่ซ้อนตัวดูตัวรู้
cố
ซ้อนตัวรู้ซ้อน
bắt đầu từ chọn vào cái nhìn cái hết cái thấy,
ตัวดู ก็ค่อยเริ่มในตัวดูค่อยเริ่มในตัวรู้ นั่นแหละ
cố bắt đầu chọn vào cố bắt đầu từ cái
ตัว ค่อยเริ่ม สมุทัย ถ้าถอยจากตัวถอยเองมันก็เรียบร้อยแล้วมันยุติตัวค่อยเริ่มให้ยุติตัวค่อยซ้อนให้
từ cái cố
ไม่ก็ถอยจะไม่ไม่ ไม่
không thì lùi từ không không không,
ถอยก็ถอยจากตัวถอยเอง
lùi thì lùi từ chính cái lùi.
อืม เลิกตัวค่อยเริ่มเลิกตัวค่อยจบ
Hết cái cố bắt đầu, hết cái cố kết thúc.
ศัพท์ภาษามันเยอะ บัญญัติรุ่นหลังมันเป็นบัญญัติเอาบัญญัติมันก็เลย กลายเป็นสังสวัตบัญญัติ
Ngôn ngữ sau này nhiều cuối cùng trở thành luân hồi.
กลายว่าบัญญัติมันไม่จบในตัวบัญญัติมัน เป็นบัญญัติที่กลายเป็นสังสวัตในตัวบัญญัติ
Ngôn ngữ vì thế mà
บัญญัติมันเยอะแล้วมันเป็นบัญญัติที่มันไม่ล้างตัวบัญญัติเอง
ngôn ngữ nhiều
มันก็เลยกลายเป็นบัญญัติ สังสวัตบัญญัติ พอไปหลงแยกว่ามันเป็นตัณหาแบบนั้นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นตัณหาในตัวแยก เห็นไหม ตัณหาพาแบ่งแยกตัณหา ตัณหาแบบนั้นตัณหาแบบนี้ก็นั่นแหละเรียกตัณหาพาแบ่งแยกตัณหา ให้ไม่แบ่งมันก็ดีอยู่แล้ว
Phân biệt cái biết nó là không cần chia phân biệt.
นะ ไม่ต้องไปว่ามันว่ามันเป็นอะไรมันก็มันก็
Không cần phải đi nói nó là nó là
ดี ไม่เกิดความเห็นไม่เกิดความ หมาย
không sinh quan điểm, không sinh cái gì.
เวลาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็พร้อมกันหมด ทุกอย่างเหมือนเดิม ประกอบกับถอยจากตัวถอยเองถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi thì nó lùi cái
ถอยตัวถอยเอง
Lùi từ chính chân
เรียกว่าตัวมันเองหมดตัวมัน เอง
mà là bản thân hết chính mình.
ถอยตัวถอยเองไอ้ตัวถอยก็หมดตัวถอยเองตัวมัน เองสลายตัวมัน
Cái lùi
เองตัวมันเองสลายตัวมันเอง
cái lùi thân
โลกให้เลิก สลายตัวให้เลิก ตัวให้เลิก สลายตัวให้เลิก
thì có giải thể luôn
แล้วก็พร้อมกัน
và rồi đồng thời
อย่ามัวแต่นอกใน นอกในในหรือ
đừng mải mê ngoài trong trong ngoài đừng
นอกอย่า วิ่งล่อ พร้อมกัน พร้อมกันทุกอย่าง
rồi mọi thứ
ไม่ต้องเสียเวลาตึกตรองด้วย ก็ไหม้ไปเลยสิไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลย
ครับ
หลุดทิ้งไปเลยคลายทิ้งคลายไปเลย
ครับ
Giải tỏa bỏ giải
จะไปตึกไปตองให้มัน ตึกมันติดตึกทำไม
tâm tâm
จะไปตึกไปตองให้มันส้นตึก ทำไม
tâm tâm
รู้จักไหมส้นตึกอ่ะ มันเป็นภาษา
rồi nó phát
ปัจจุบัน
tâm cái tắc
นะชาตรีไม่รู้
ครับ ผมไม่ทัน
ไม่ทันมันเป็นภาษาปัจจุบันเขา
ครับผม
จะไปตึกไปตองให้มันเป็นส้นตึกทำไม เอ๊ะยังไง ก็ไหม้ไปเลยสิเออไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไป เลยสิ
Không cả không cả không không không
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปเลย
không lấy cả lấy
สลายรวดเดียวไป เลย
giải thể nhanh chóng luôn,
ล้างรวดเดียวไปเลย สลายรวดเดียว
rửa nhanh chóng, giải thể nhanh chóng luôn,
ไปเลย คลายทิ้งตัวคลายเองรวดเดียวไปเลย
giải tỏa bỏ những cái giải tỏa nhanh chóng luôn,
เลิกไปเลยสิไม่เอามันทั้งเอามันทั้งไม่เอาไปเลย
không lấy cả lấy cả không lấy không
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไป เลย
không cả không cả không không không
คลายทิ้งคลายรวดเดียวไป เลย
giải tỏa bỏ giải tỏa nhanh chóng.
ไม่ต้องไปใคร่ควรข้ามควรเลย เวลาถอยจากตัวถอยกันนานๆหน่อย ลูก
Khi mà lùi từ cái lùi hãy lâu lâu chút.
อืมมันจะได้ดับล้างนานๆ ไร้ร่องรอย
Như thế thì dập tắt rửa lâu lâu, vắng dấu vết rửa
ล้างกันนานๆพิษทั้งหลายทั้งปวง
tới mọi thứ.
เวลาถอยจากตัวถอยเองเนี่ยมันก็นานๆ
Khi mà lùi từ chính cái lùi,
หน่อย
hãy lâu lâu chút.
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างดับล้างไป
Như thế thì vắng dấu vết rửa lâu lâu
ใน ทั้งหลายทั้งปวงพร้อมกัน ไป
tới mọi thứ đồng.
ถอยแล้วก็ถอยอีกถอย
Lùi rồi lùi tiếp,
จากตัวถอยเองอีก
lùi từ chính cái lùi tiếp,
ถอยจากตัวถอยเองอีก
lùi từ chính cái lùi tiếp,
ก็ บ่อยๆแล้วก็ นานๆ
liên tục và lâu lâu,
พร้อมกันไป
đồng thời.
เดี๋ยวมันจะไล่ล่องรอยล้างกันไปดับ ล้างกันไป
Nó giống như là vắng dấu vết rửa đi, dập tắt rửa đi đồng.
ตามนั้นเลย เวลาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาก็เหมือน
Khi mà không lấy cả lấy cả không lấy,
กันก็คลาย ทิ้งคลายนานๆหน่อย
giải tỏa bỏ giải tỏa lâu lâu chút, lâu lâu.
นานๆ พอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันก็แล้วแล้วไปเองเลยทีนี้ ไม่มันจะไม่ตกค้างอะไร มันจะไม่ตกค้าง แล้วก็ใช้ไปกับสรรพสิ่ง ใช้ไปกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่าง ไม่เอากันแบบไม่มีขอบเขต ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบไม่มีขอบเขต มันมันจะหมดเยื่อหมดใยสัมผัสเอง
ครับครับ
หมดเยื่อหมดใยตัวสัมผัสรู้สัมผัสเห็นเอง
ครับ
จะสัมผัสไม่สัมผัสก็ไม่เหมือนเดิม ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิมก็ตัดเหมือนเดิม เนื้อหาตรัสรู้เหมือนเดิม
ครับครับ เราไม่ต้องไปรออะไรพระนะหลวงพ่อ
นะ
ไม่ต้องไปรอ
ไม่ต้องไปรอ
เดินทางเรื่อย หลวงพ่อผมจะมีลึกๆอีกอัน สมมติผมสิ้นไปเร็วๆเนี่ยนะ กลัวอย่างเดี๋ยวไม่เจอหลวงพ่ออีก
โอ้เจอเจอ
จะเจอกันที่ไหนอ่ะ
ก็เจอที่นี่แหละ
โอเค
เออมันไม่ไปไหนหรอก แค่ต่างมิติแต่เจอ นะ
ครับผม
ได้ฟังเหมือนเดิม ได้โปรดเหมือนเดิม ได้มหากรุณากันเหมือนเดิม มันไม่เกี่ยวกับ รูปธรรม ละรูปธรรมรูปธรรมมันละไปแล้วมันยังมีนามธรรมอยู่ยังมีจิตอยู่ ยังอุปโลกตัวรู้อยู่อุปโลกตัวเห็นอยู่ ยังอุปโลกตัวรู้สัมผัสตัวเห็นสัมผัสแบบนั้นมันเจอกันอยู่แล้ว
ครับ
ดีด้วย เพราะมันจะเห็นความอลังการของความสว่างสวยออร่าแต่ละคน
ชัดเจน
บางทีคนไม่เห็นของตัวเองนะแต่มันมี
อ๋อครับ
เออพอเราละสังขารไปจะเห็นแล้วคนไหนสว่างไม่สว่างออร่าไงอลังการเลย
แต่ผมไม่อยากดูอยากอยู่ก่อน
แต่คนแต่คนไหนขี้เกียจนะว่าว่าเป็นแวมมันก็จะอย่างนั้นเลย
ครับผม
เออสนุกเห็นเลย
ครับ
เออคนไหนขยันปอกขยันมหากรุณาก็เจิดจ้ากันแบบไม่บรรยะบรรยัง
ครับ
เนาะ ชาตรีก็ active ใหญ่เลยตอนนั้น อืมโหเดี๋ยวสว่างไม่เท่ากัน
ครับผม
active ใหญ่เลย <laughs> อะไรเงี้ย พอทิ้งตัวทิ้งเองไปไม่มีไม่มีขอบเขตไปได้เลยยิ่งโห อลังการไปเรื่อยๆก็ไปใหญ่เลยนี่เอง เพราะว่าอานุภาพมันการันตี
สว่างไสว ครับผม
ก็เลยไปตามนั้นเลย ไม่เหมือนภาคหยาบเห็นบ้างไม่เห็นบ้างวับวับแวมแวม
ครับ
ก็เลย ก็เลยลังเลบ้าง <laughs> ไม่ลังเลบ้าง
ครับครับ เดี๋ยวหลวงพ่อว่าวับวับแวมแวมตอน
ตอนธัญวัฒน์ละละสังขารใหม่ก็ยังภาคที่ยังมาโปรดสัตว์ด้วยกันเลย
อ๋อเหรอ
เออไปมาได้เหมือนเดิมโปรดสัตว์ด้วยกันเลย
ครับ
เพียงแต่ไปคุยคนนั้นคนนั้นไม่รู้เรื่องด้วยนั่นเอง <laughs> ภาคหยาบภาคทิพย์
ครับผม
ไปคุยคนนี้คนนี้ก็ไม่รู้เรื่องด้วย
หลวงพ่อเขาเป็นน้องผมเขาไม่ถามถึงผมบ้างเหรอ
โอ้ยเขาก็แค่รู้แค่สัมผัสในเป็นปกติอย่างนี้แหละ
อ๋อ ครับผม
แต่เขาก็มีหน้าที่ของเขา เขาก็ต้องมาหาคนนากว้างๆไปไม่ใช่เฉพาะแค่ตรงนี้
ครับครับเข้าใจ
เออเขามีกรรมมีบารมีสัมพันธ์ประเทศไหนบ้างก็ต้องไป เป็นภาคทิพย์ก็ไปโปรดง่ายไม่ต้องเสียเสียตั๋วเครื่องบิน
ครับครับเข้าใจ
ไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ต้องทำวีซ่า
ครับครับ
สบาย วับมาวับไปสบายหรือยิ่งสว่างสวัยไปไหนภูมิไหนก็ต้อนรับหมด
ครับ
เออพื้นที่ไหนก็ต้อนรับหมดยิ่งสว่างสวยยิ่งเป็นผู้ให้ ภาคทิพย์ไม่เหมือนกับภาคหยาบ
ครับครับ
นะ
ครับ
รู้หน้าไม่รู้ใจลังเลไว้ก่อนสงสัยไว้ก่อน
ครับครับ
ระแวงไว้ก่อน
ครับ
เออจับผิดจับถูกไว้ก่อนเลย
ใช่ใช่
นี่คือมันหยาบภาคหยาบมันก็หยาบอย่างนี้ ส่วนภาคทิพย์เขาจะดูว่าสว่างไม่สว่างแต่ดวงจิตถ้าดวงจิตไหนสว่างสวายนี่เขาเปิด รับตลอด เขานับถือเลย เออ พวกไม่สว่างเรียกว่าพระเจ้าเลย
ครับครับ
พวกที่ไม่สว่างเรียกว่าพระเจ้าเลย
ครับครับ
พอเห็นความสว่างของดวงนั้นตรงนี้มาเรียกว่าพระเจ้ามาแล้วอะไรอย่างนี้
ครับ
นะ
ครับครับ
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไป ไม่ก็คือไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี ไม่ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา